สวนสนุกดรีมเวิลด์เปิดให้บริการนะครับหลังผ่านการตรวจประเมินมาตรฐานปลอดภัยไร้โควิดนะครับจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานีครับ ที่สวนสนุกดรีมเวิลด์ถนนรังสิตองครักษ์ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนายแพทย์ภุชงค์ไทยชัยชินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานีลงพื้นที่ตรวจอุปกรณ์เครื่องเล่นในสวนสนุกดรีมเวิลด์นะครับและประเมินมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting และมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย Amazing Thailand Safety and Health Administration ในระดับ HHA ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.รวมทั้ง มาตรการนะครับตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานีกำหนดไว้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แก่นักท่องเที่ยวและผู้มาใช้บริการพร้อมทั้งให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวของผู้ให้บริการนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐาน COVID Free Setting และพนักงานของสวนสนุกดรีมเวิลด์ได้รับวัคซีน 100% รวมทั้งได้รับมาตรฐาน HHA จากกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทางนี้เพื่อให้ตอบรับกับความต้องการในการเป็นเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีซึ่งสวนสนุกดรีมเวิลด์เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ในเวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับโดยทางสวนสนุกดรีมเวิลด์จะ มีกิจกรรมนะครับเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในหลากหลายรูปแบบให้มาเที่ยวได้อย่างสนุกมั่นใจสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์และรักษาระยะห่างครับ